สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องดวงใจแฟนเพจอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านคะ เสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนค่ะ พ.ศ. 2566 ค่ะทุกท่าน มื้อนี้เฮาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชนบทค่ะ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาสอบถามราคางัวควายเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้หยังมาค่ะ แม่ลูกนี่เนาะ ลูกสาวได้จักเดือนค่ะ 15 เดือน 16 เดือนนี่เนาะ สาวใกล้ผสมเป็นเขาบี้ค่ะพี่น้อง สิออกโลนธรรมชาติค่ะ โอ้ หนังดีค่ะแม่นี่เนาะ สายเทาโบ๊ทค่ะแม่นี่ค่ะ โอ้ ตะหนอกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ แผ่นหลังแตกกว้างเลยค่ะ โอ้ เนื้อหนังดีเนาะ ลึงสะดือลากยาวดีค่ะ โอ้ หน้าตาก็ดีค่ะ พ่อบ่มีตำหนิตำน้อยเนาะ รับประกันให้เนาะตัวนี้เนาะ แม่สาวนี่ค่ะ ฮ้องไว้จักบาทค่ะ แต่ลูกสาวเพิ่น แต่ลูกสาวเพิ่นฮ้องไว้ 27,000 บาทค่ะพี่น้อง สายเทาโบ๊ทนะคะ ไปเบิ่งช่วงท้ายค่ะ โอ้ ท้ายหนาดีค่ะ กล้ามสะโพกขาใหญ่ท้ายหนาค่ะ 27,000 บาทค่ะพี่น้อง สายเทาโบ๊ทค่ะ เครื่องอมเนาะ หนังเทาอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ผิดหวังดอกค่ะ ไปใส่พ่อบราห์มันแดงก็ได้แดงอยู่ดอกค่ะ เบิ่ง โอ้ ตะหนองใหญ่ดีค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ บ่มีตำหนิตำน้อย ซี่โครง ข้อแข้งข้อขาเนาะ นมติ่งนมเต้าก็บ่มีเนาะ เนี่ยค่ะ รับประกันตำหนิสากลเฮา อันนี้แม่เพิ่นบ่จ้ะ เอามาเบิ่งแม่เพิ่น โอ้ แม่เพิ่นหางดอก แต่ว่าจ่ายลูกบ่ดอกเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นนะคะ สีออกข้าวเปลือกค่ะ เครื่องบ่โบดคือกัน เครื่องอมเนาะ แม่เพิ่นนี่ลูกตัวที่ใดจ้ะพ่อเนี่ย นี่ โอ้ ท้องแล้ว ท้อง 7 เดือนค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ลูกตัวที่ 3 ในท้องนี่ ลูกตัวที่ 2 เพิ่นค่ะ ใส่หยังค่ะ บราห์มันโคมโต โคมโต 7 เดือนพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหา แต่ว่าเพิ่นมีตำหนิหม่องนี้แล้ว แต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกดีค่ะนั่น ลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นจ่ายลูกบ่หางบ่ดอกเลยเนาะ ยังว่าแม่นี่ก็ค้ำคูณอยู่เนาะพ่อเนาะ เอา เพิ่นก็ลูกตัวที่ 2 ของเพิ่นนั่น เพิ่นก็จ่ายบ่ดอกค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ท้อง 7 เดือน รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ โคมโตไว้ค่ะนี่ค่ะ เป็นโลนเนาะ หัวโลน หัวโลนธรรมชาติเนาะพ่อ แม่นบ่
ธรรมชาติเลย บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่งเลย
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แต่งค่ะพี่น้อง จ่ายลูกก็จ่ายดีค่ะ ลูกก็หางบ่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้จ่ายลูกหางดอกเลยเนาะ นี่ล่ะค่ะ เอา ท้อง 7 เดือน แม่ท้องนี่ฮ้องจักบาทพ่อ
แม่ท้องฮ้อง 30,000
30,000 เพียงๆ ค่ะพี่น้อง ท้อง 7 เดือนต่อรองได้ค่ะ ดูกดีเนาะ แม่นี่หนาดีค่ะ มีตำหนิกะหางเพิ่นล่ะพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังดอกค่ะ ว่าแต่จ่ายลูกบ่ดอกนะ เอา เนี่ยล่ะค่ะ ผลงานเฮ็ดให้เห็นๆ เลยเนาะ นี่ล่ะค่ะ ผลงานเพิ่น ลูกสาวเพิ่น โอ้ย งามค่ะ ลูกสาวเพิ่น เพิ่นจ่ายลูกบ่ดอก แม่เพิ่นฮ้อง 30,000 เพียงๆ ค่ะ ท้อง 7 เดือน บ่มีตำหนิตำน้อย รับประกันท้องเนาะ
ครับ
นี่ลูกสาวกะ 16 เดือนเนี่ยค่ะ สิใกล้ผสมเนี่ยค่ะ ลูกเพิ่นกะเก่งดีค่ะ เนื้อหนังดี แม่เพิ่นลูกใหญ่เนาะ จ่ายลูกดีค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอา 30,000 ลูกสาวกะ 27,000 เอาพ่อขา ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
098
098
132
132
4191
4191 พ่ออยู่ไสจ้ะ
พ่ออยู่แวงใหญ่ครับ
แวงใหญ่
ครับ
ขอนแก่นเฮานี่บ่
ขอนแก่นครับ
โอ้ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ เอาฝากไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ เบิ่งลูกสาวงามค่ะ จ่ายลูกดีค่ะ หางดอก จ่ายลูกบ่ดอก เอาพี่น้อง เอาจังซี่ล่ะ พอเก็บไปเลี้ยงเนาะ เพิ่นมีผลงานให้เห็นแล้ว เอา บ่ต้องย้านกะหางดอกกะจ่ายลูกบ่ดอกคือกันแล้ว เนี่ยล่ะค่ะ พอเลี้ยงพอฟังเนาะ เอาพ่อ ขอบคุณค่ะ มันหมานจ้า ธรรมชาติเด้เนาะ อ้ายคือทำ พี่น้องมาพ้อแม่สาวพร้อมผสมเด้เนาะ ไว้ประมาณ 19-20 เดือนนี่เนาะอ้ายเนาะ เนี่ยค่ะ สาวหัวโล้นทำเขาหายเรียบร้อยเนาะ กระดูกดีค่ะ พี่น้อง เม็ดสีแดงเนาะ โอ้ ตะหนอกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ โครงสร้างมาดีค่ะเนี่ยค่ะ สูงประมาณได้ 140 บ่พี่
ประมาณครับ
บวกลบเนาะ เนี่ยค่ะ เม็ดสีแดงโบดๆ เลยค่ะ พัวหางลามๆ ค่ะ ครีบขอบหูดำๆ ค่ะ โอ้ ตะหนอกเพิ่นใหญ่อีหลีค่ะ แผ่นหลังแตกกว้างเนาะ กระดูกใหญ่ดีค่ะ โครงสร้างมาดีค่ะ กล้ามสะโพกขาก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ท้ายหนาดีเนาะ พัวหางลามๆ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ พัวหางเงาหางใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ความสูงเพิ่นอยู่ 140 บวกลบค่ะ เนี่ยค่ะ ลึงสะดือลากยาวนะคะ กระดูกข้อแข้งข้อขาดี โครงสร้างมาดีค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ สาวพร้อมผสมค่ะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ โล้นทำเขาหายเรียบร้อย อ้ายเปิดจักบาทจ้ะ
ฮ้อง 40 ครับ
ฮ้องไว้ 40,000 เพียงๆ เนาะ ต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ
ต่อรองได้ครับ
บ่มีตำหนิตำน้อยเนาะ กีบเท้าเพิ่นสวยค่ะ รับประกันตำหนิอ้ายแล้วบอกนะคะ ตามสากลเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อ่างดีค่ะ ตัวนี้เนาะ พันธุกรรมมาดีค่ะ ตะหนอกตั้งบรรทัดหลังตรงค่ะ แตกกว้างเนาะ พันธุกรรมดีค่ะ ผู้ใดกำลังมองหาสาวพร้อมผสมนะคะ เลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้ผสมได้เนาะ ฟันน้ำนมอยู่เนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาค่ะ 40,000 นะคะ ต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ รับประกันตำหนิให้ เอา อ้ายขอเบอร์ติดต่อจ้า
094
094
968
968
5948 ครับ
5948 อ้ายมาจากไสจ้ะ
จากมันจาครับ
มันจา ขอนแก่นเฮาเนาะ อำเภอมันจาค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดกำลังมองหาสาวพร้อมผสมเลยนะคะ วัยนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ โทรมาสอบถามรายละเอียดนำเพิ่นเอาเนาะ อ้ายเอา มันหมาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ได้อะไรมาคะ สองแม่ท้องบ่
ท้องทั้งสองครับ
ท้องทั้งสองโอ้สายเท่าพี่น้องอันนี้เท่าโบดค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ ลูกตัวที่ไหนในท้องจ้ะ
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามท้องจักเดือนจ้ะ
ท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือนค่ะพี่น้อง ลูกตัวที่สามท้อง6 เดือนสายเท่าโบดโอ้เบิ่งปัวหางนะเอาสิเบิ่งโครงสร้างเพิ่นจ้ะ บ่มีตำหนิตำน้อยเนาะ
บ่มีครับ
นี่ค่ะพี่น้องสายเท่าโบดผู้ใดกำลังมองหาแม่ท้องค่ะ ลูกตัวที่สามในท้องท้องจักเดือนก็ค่ะ
ท้อง6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วนะคะเศร้าเรียบร้อยแล้วมันบ่จ้ะ
บ่ทันเท่าแต่
บ่ทันเศร้าแต่ว่าขันสิเอาก็เศร้ากันได้เลยรับประกันให้เนาะ
ตัวนั้นก็ท้อง8 เดือนลูก
โอ้ท้องลูกสาวเพิ่น
ครับลูกสาวท้อง
อ๋อลูกที่สองของเพิ่นบ่นั่น
แม่นครับ
โอ้ลูกสาวเพิ่นกะท้องแม่ลูกเนาะ
ครับ
ครอบครัวค่ะเนี่ยค่ะซื้อสองได้สี่เลยพี่น้องคะเนี่ยครอบครัวนี้ <laughs> ซื้อสองได้สี่ได้สี่ชีวิตไปเลยค่ะ เอ้าแม่นี่ห้องจักบาทจ้ะ
แม่นี่เปิดไว้33ครับ
33,000 บาทท้อง6 เดือนจ้ะลูกตัวที่สามของเพิ่นเนาะบ่มีตำหนิตำน้อยเนาะ ขาทกขาถอนหมดลูก
ครับ
บ่มีรับประกัน
ครับ
รับประกันให้ค่ะ33,000เนาะเอามาเบิ่งลูกสาวเพิ่นค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะกับสายเท่าคือกันเนาะแม่เพิ่นกับสีขาวๆล่ะค่ะ สายเท่า ลูกสาวเพิ่นนี่ท้อง
ท้อง8 เดือนครับ
8 เดือนใส่หลอดหรือว่าโคมโต
แม่นครับ
ซุปเปอร์แมน
ครับ
ใส่ซุปเปอร์แมนไปจ้ะพี่น้องได้8 เดือนนะคะไก่คลอดเราได้กินน้องเดือนหน้าก็คลอดแล้วตัวนี่แหม่ป้าด โอ้แม่เพิ่นใส่ปีศาจแดงลืมบอกไปเนาะใส่ปีศาจแดงไป6 เดือนเนาะเนี่ยค่ะเพิ่นเปิดไว้33,000อันนี้ลูกสาวเพิ่นใส่ ซุปเปอร์แมน
ตัวแม่นครับ
ใส่ซุปเปอร์แมนได้8 เดือนค่ะนมลงแล้วพี่น้องป้าดนี่ค่ะ โอ้นมลงเต่าแล้วพี่น้องคะเนี่ยค่ะ แต่จังใดก็ตามเนาะถ้าการรับประกันการให้ความแน่ใจว่าเสียเวลาเฮาตรวจเศร้าได้เลย
ตรวจท้องให้เลยครับ
ตรวจท้องให้เลยค่ะพี่น้องตัวนี้เปิดไว้จักบาทจ้ะ
30,000
30,000สาวทองแรก
ครับ
30,000สาวท้องแรกค่ะ8 เดือนใส่ซุปเปอร์แมนไปนะคะไอ้แล้วว่ารับประกันตามนี้ตามน้อยค่ะ โค้งสร้างมาดีกระดูกไงค่ะ สายเท่าเนาะลูกสาวเพิ่นนี่เครื่องอมเนาะพี่
เครื่องอมครับ
เครื่องอมจังใดก็สร้างค่ะเพราะว่าใส่บามันโค้มโตสมือนี่เพิ่นให้ลูกแดงแน่นอนค่ะ พอบามันเนาะสูงนี่ประมาณ143ได้ว่าพี่
อยู่ห้อง140บวกนี่แหละครับ
40บวกเนาะ
ไว้ต่ำ
ตีไว้ต่ำๆเอาพ่อเอาพ่อฟังค่ะ แม่ลูกท้องทั้งสองเลยเนาะคะครอบครัวเนี่ยซื้อสองได้สี่เลยค่ะ โอ้
ๆมีครับ
แน่นอนขนาดเลย
ให้ลูกดี
ก็ได้ อันนี้เปิดไว้ 30,000 เพียงๆ เนาะ
ครับ
ท้อง 8 เดือน อันนี้ 33,000 ค่ะ เอา บ่มีตำหนิตำน้อย เอารับประกันให้เนาะ เอา ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
063 ครับ
063
021
021
7094
7094 อายุไสจ้ะ
ครับ ผมอยู่เปื่อยน้อย ขอนแก่น
เปื่อยน้อย อำเภอเปื่อยน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดกำลังมองหาค่ะ แม่ท้องทั้งสองเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ โอ้ ชุดครอบครัว ชุดจัดตั้งฟาร์มเลย <laughs> เอาไปคุ้มเลยพี่น้อง 33,000 30,000 โอ้ พอฟังค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เอา นี่กะท้องแรก นี่กะท้องสามเนาะ ครอบครัวเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง เอา ยกไปเลยค่ะ ลาวลดให้พิเศษเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ลดให้อยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง เอา ฝากไว้นำค่ะอ้าย ขอบคุณค่ะ มันๆ จ้า